สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายไว วันนี้คุยกันหน่อยเด็กผี คุยกันหน่อยครับมันจบแล้วนะครับผมสำหรับมหากาพย์ที่ตัวผมเองรอนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆรอหรือเปล่าสำหรับมหากาพย์ของผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ผ่านมา ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนศึก เอฟ เอ ครับที่เราเจอกับซิตี้จนจบศึก เอฟ เอ ครับเราก็ยังไม่ได้ผลยังไม่รู้นะครับจนกระทั่งนะครับสองสัปดาห์สามสัปดาห์ผ่านไปนะครับเมื่อคืนนะครับก็มี ก็เรียกว่าไงนะสื่อดังแล้วกันนะครับ tier หนึ่งอ่าเขาเรียกว่า tier หนึ่งเนาะ tier หนึ่งหลายๆคนนะครับได้ออกมาการันตีแล้วล่ะว่าเอริกเทนฮากจะอยู่ต่อแล้วก็ ทั้งเซอร์จิมทั้งเอดิออสทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะ น่าจะนะก็คือน่าจะ พยายามที่จะเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ไม่ใช่ว่าฉบับใหม่สิก็ต้องเรียกว่า จะต่อสัญญาเอริกเทนฮากนะครับจากที่จะจบในฤดูกาลหน้านะครับต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมดีใจนะดีใจอย่างหนึ่งคือแม่งรีบจบสักทีเรื่องนี้ รีบจบสักทีนะครับจะได้ไม่มีดราม่า เกี่ยวกับผู้จัดการทีมแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณจะเอาเอริกเทนฮากอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าคุณจะปล่อยเอริกเทนฮากไปนะครับในเมื่อคุณยังไม่สรุปนะครับเกี่ยวกับผู้จัดการทีมตอนนี้ มันมีผลกระทบหลายอย่างมากๆสำหรับตัว สำหรับตัวทีมเองนะครับสำหรับตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอย่างเช่นถ้าคุณไม่สรุปนะตอนนี้ คุณจะไปซื้อตัวนักเตะยังไงอ่ะ คุณจะจูงใจนักเตะให้มาอยู่กับทีมคุณยังไงคุณจะไปซื้อตัวผู้เล่นใหม่ยังไงแล้วแผนการนะครับในอนาคตในซัมเมอร์คุณจะทำยังไง ให้กับผู้เล่นที่เฮ้ยจะอยู่ไม่อยู่นะครับจาดอนซานโชที่ว่าอ่าจะอยู่ถ้าเอริกเทนฮากไม่อยู่ คุณจะเอายังไงมันไปต่อไม่ได้สำหรับผมนะแต่ถ้าเมื่อคุณสรุปได้แล้วจบแล้วนะครับก็แน่นอนครับเราต้องไปต่อไปต่อเกี่ยวกับการเสริมทีมแล้วก็เตรียมทีมในการ pre-season ครับ มารอลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าเฮ้ย pre-season นี้เราจะได้อะไรนะครับจากเอริกเทนฮากบ้างแล้วก็ เราจะ ผู้จัดการทีมคนนี้เอริกเทนฮากจะ ต่อทีมไปถึงไหนนะครับแน่นอนครับว่า ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าสิ่งที่ทำให้เอริกเทนฮากได้อยู่ต่อคืออะไรนั่นก็คือแชมป์นั่นแหละนะครับ คือสองปีสองถ้วยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเอเอดิออสนะครับสำหรับตัวผมนะผมคิดว่าเขา อยากจะหาโค้ชใหม่แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ มันยังไม่มีใครที่จะเหมาะสมพอนะครับที่จะมาแทนเอริกเทนฮากได้ นะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนะครับผมผมคิดว่า เอริกเทนฮากต่อจากนี้นะครับผมเขาจะไม่ได้เป็น เขาจะไม่ได้เป็น manager เขาจะเป็น head coach เต็มรูปแบบนะครับ ต้องมารอลุ้นว่าเอริกเทนฮากจะทำได้ไหมที่เขาไม่ได้จิ้มแล้วนะ เขาไม่ได้จิ้มว่าเฮ้ยจะเอาคนเนี้ยแพงแค่ไหนก็จะซื้อ เขาไม่ได้จิ้มแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นกลุ่มทุน เอ ดี ออส นะครับที่จะเป็นคนเลือกและก็คัดสรรนักเตะให้กับเอริกเทนฮากให้เอริกเทนฮากนะครับผมได้ จัดการนักเตะคนนั้น ไม่ใช่จัดการสิเออให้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 เอริกเทนฮากเป็นเป็นเฮดโค้ชอย่างเดียวอ่ะฝึกซ้อมแท็กติกนะครับแล้วก็ลงสนามเล่นอะไรประมาณนั้น มากกว่าที่จะ มาเป็น manager เหมือนเดิมที่จะจิ้มนักเตะเอาคนนั้นเอาคนนั้นเอาคนนั้นเอริกเทนฮากจะไม่ได้ทำหน้าที่นั้นแล้วครับ หลังบ้านปล่อยให้เอดีออสเอริกเทนฮาก ทำทีมอย่างเดียวนะครับ ฝึกซ้อม แท็กติก ฝึกซ้อมผู้เล่น แล้วก็ ลงแข่งอย่างเดียวสำหรับเอริกเทนฮากผมคิดว่าน่าจะดีนะ ผมคิดว่าน่าจะดีก็ต้องมารอลุ้นครับว่าปีปีหน้าเราจะไปในแนวทางไหนนะครับฝากคุณเพื่อนไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ มาดีใจสำหรับคนที่เซฟเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับ ผมคือคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เซฟเอริกเทนฮากฝากเพื่อนไว้แค่นี้ครับ ใครที่ดูจนจบคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ช่องให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย